Hello, welcome to Baywatch. <clears throat> So today is continuing from our G-SHOCK day. So we wanted to talk about the G-SHOCK. Now there's three, three category roughly. I will go over them category first, and then I will go with the individual. Okay, and then we want to talk about the box as well. <clears throat> Okay, and I'll probably do three minutes in English and then three minutes in Thai. Keep the keep the overall length of the video under five minutes, five, six minutes, okay? So this is twelve here, um, about one dozen and one on my wrist, which is similar to this one. <clears throat> So I think this is the latest one that I've got. Uh, which one's beeping? One of them is beeping. I don't even know which one's beeping. <laughs> I got too many. Okay. All right. <clears throat> So, um, the first order I want to go through is how I bought it. So I, this is one of my first, the first few that I bought it. I think this one is also G W. Let me have a look quickly. I can't see. Yep, the G W series. <coughs> Probably one of my oldest. Probably the same time as these two. I can see that the battery's died out already. So this is the normal, uh, one ten. Um, you have to get them. I think I got them paired. So this is the, the one that I got first. <clears throat> And then I got hooked into the, <clears throat> the twenty-one hundreds, okay? Both the G A and then the G M. <clears throat> Then um, the latest one that I've got is the square one, okay? The, <clears throat> the G-SHOCK square, okay? And the B B. There's something special about this one, but we'll go through that last. And then um, I got this, okay? The gone back to the G W because they start remaking them again. <clears throat> This is the one I wanted for years, but they stopped making them, okay? And they only just start reproducing them.
Okay, um, so as soon as I, as soon as they start stocking it, I got them <laughs> after ten years. It is the gorgeous looking watch. Okay, alright, let's start in Thai. โอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรายการยืมเพื่อน Baywatch นะครับ นาฬิกายืมเพื่อนของเรานะครับ ไอ้สิบเรือนนี้ก็ไม่ได้ยืมใครมานะครับ ไม่ได้เหมือนท่านประวิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเลยเราจะพูดถึงจากระยะเวลาที่เริ่มเก็บเก็บเกี่ยวซื้อกันมาเลยนะครับ ชุดแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ไออ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวนี้มีบลูทูธตัวดำทองนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัว GW ตัวนี้เนี่ยไปได้มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมั้ง ไม่ใช่ดิฝั่งตรงข้ามอะ <coughs> ไออาอาอาอะไรยูเนียนมอลล์รู้สึกจะยูเนียนมอลล์ตัวนี้นะครับ แต่พังแล้วเนี่ยโซล่าไม่เดินนะครับ ไม่เก็บแบต แต่ก็ยังสวยอยู่ก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ ภายหน้าข้างหน้าด้านหลังสวยมาก ถ้าช่วง <coughs> ตอนนั้นเริ่มเริ่มซื้อกันใหม่ๆ เมื่อสักเกือบสิบปีที่แล้วได้แล้วมั้งนะครับ <coughs> ก็มีชุดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมาสะสมพวก <coughs> สองพันหนึ่ง นะครับ <coughs> จี เอ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไป GM ด้วยนะครับ อันนี้ mod เสร็จเรียบร้อย ใส่สายเหล็กเรียบร้อย เป็น CasiOak นะครับ หลังจากนั้นก็เห็นเขาเล่นกันจังเลย ไอ้พวกหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็ลองลองมาดูบ้างก็รู้สึกว่ามัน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 น่ารักมาก <laughs> นะครับ แต่ไม่ได้มีเยอะมีแค่สองตัวคิดว่าคงจะเอาแค่นี้ เพราะว่าปกปกติเป็นคนชอบใส่นาฬิกามีเข็ม ก็เลยถึงถึงไปกับพวกนู้นมากกว่า แต่ตัวนี้มันมันมีข้อเด่นหลายอย่างนะครับ และถึกมากนะครับ <coughs> อันนี้ซุปเปอร์โคตรถึก หลังจากนั้นก็มาได้ชุด GW สามพัน ทั้งสีส้มทั้งสายเหล็กเลยนะครับเผอิญอยากได้มากตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วมั้ง แล้วเขาเลิกทำไปนะครับ หาไม่ได้เลย มีแต่โสมๆมือสอง อันนี้พอเขาเริ่มผลิตใหม่ทำรู้สึกจะทำในไทยด้วยซ้ำนะครับ <coughs> มันมันมันเห็น time สองสาม time zone ได้เลย อย่างอันเนี้ยเวลาไทย อันนี้เวลาออสเตรเลีย จันทร์ถึงศุกร์จับเวลาได้กลางวันกลางคืนนะครับ มีวันที่ <coughs> นะครับ แต่ว่าไม่ชอบสายพลาสติก แต่สีส้มตัวนี้มันสวยตรงหน้าปัด ลายเข็มมันสวยสีเข้มมันเข้มกว่า เข้มกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้ได้สายอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ GW สามพัน ดี อันนี้ สามพัน เอ็ม นี่คือคู่นี้เพิ่งจะได้มาล่าสุด จริงๆมี GM สองพันหนึ่ง สีน้ำเงินกำลังจะมาแต่ว่าเสือกถูกส่งกลับไปเยอรมัน กำลังเซ็งเป็ดอยู่ แล้วก็มีไอตัวยี่สองพันหนึ่งของผู้หญิงก็จะมาด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ แล้วกล่องนะครับ กล่องก็จะมีอยู่ สามสี่ แบบนี่แหละ อันนี้กล่องแท้ กล่องแท้ กล่องแท้ กล่องเทียมนะครับ กล่องเทียมมันจะมันจะไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเลยนะครับ ต้องต้องระวัง ถ้าถ้ากล่องเทียมเนี่ยนาฬิกาข้างในมันมันก็ไม่น่าจะแท้แหละ <laughs> นะครับ โอเค เอาไว้ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ Thank you for watching. See you on our next clip. We'll go into detail into each group. See you. Bye.